สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องเด็กใหม่ The Series Girl From Nowhere ซึ่งจะเป็นซีซั่นสามหรือไม่ หรืออาจจะเป็นซีซั่นที่ถูกนำมารีเมคใหม่ ก่อนหน้านี้หลายๆคนเนี่ยก็รอลุ้นนะครับว่าหลังจากจบแนนโนซีซั่นที่สองไปแล้วเนี่ยมันจะมีซีซั่นสามไหมเพราะว่าตอนจบเนี่ยก็เป็นปลายเปิดมากๆที่แนนโนยังไม่ตายทั้งยูริและจุงโกะเนี่ยจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเจอแต่เรื่องเกี่ยวกับการฆ่าไหมเพราะเหมือนแนนโนจะวางมือให้ยูริกับจุงโกะไปตัดสินชะตาชีวิตของทุกคนตามโรงเรียนเองนะครับล่าสุดนะครับผมเมื่อปลายปี หกแปด ในงาน Asia ที วี Forum and Market ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ถูกจัดที่ต่างประเทศเนี่ยงานนี้ก็มีซีรีส์และละครไทยหลายๆเรื่องนะครับถูกนำไปโปรโมทที่นั่นและมีคนแอบเห็นนะครับผมมีโปสเตอร์ของ Girl From Nowhere เนี่ยที่ใช้ชื่อว่า The Reset ปะปนรวมอยู่กับละครและซีรีส์ของทางช่องวันอีกด้วยโดยที่ตัวละครของผู้หญิงเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงหน้ารูปโปสเตอร์นะครับแม้ว่าจะมองไกลๆแต่ชัดเจนว่าไม่ใช่คิตตี้ชิชานะครับหรืออาจว่าจะไม่ใช่แนนโนคนเดิมแต่หน้าตาของนักแสดงที่อยู่ตรงโปสเตอร์นี้เนี่ยเป็นหน้าตาที่คล้ายๆกับเบกกี้ริเบคก้านะครับหรือ The Reset ที่ว่าคือการเริ่มต้นใหม่แนนโนคนใหม่ที่รับบทโดยเบกกี้ริเบคก้าซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังรอเปิดโผอยู่แล้วก็กำลังคาดเดาอยู่ว่าเป็นยังไงและล่าสุดนะครับผมไม่กี่วันที่ผ่านมาเพจเด็กใหม่ The Series เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตรูปโปรไฟล์ใหม่ที่เป็นรูปคล้ายๆกับแนนโนนี่แหละผมสั้นๆแล้วก็เหมือนจะมีจุดเหมือนเป็นไฝแดงๆติดอยู่ตรงใบหน้านะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ไฝอาจจะไม่ใช่ขี้แมงวันแต่อาจจะเป็นคราบเลือดที่มันกระเด็นใส่หน้าก็ได้เพราะว่าตัวละครของแนนโนเนี่ยคิตตี้ชิชาหรือเบกกี้เนี่ยก็ไม่ได้มีนะไม่ได้มีเลือดไม่ได้มีขี้แมงวันหรือไฝเนี่ยอยู่ตรงใบหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตรูปหน้าปกซึ่งก็เป็นชื่อของซีรีส์ซีซั่นนี้แหละนะครับผม Girl From Nowhere The Reset The Reset เนี่ยก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นอะไรที่ต้องเริ่มต้นใหม่แนนโนคนใหม่เนี่ยความเป็นไปได้น่าจะชัดเจนแล้วแหละเพราะว่าคิตตี้ทิชาอายุเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็จากซีซั่นสองมาซีซั่นสามเนี่ยมันผ่านไปหลายปีมากๆมันค่อนข้างนานเลยทีเดียวจะให้คิตตี้ทิชากลับมารับบทเป็นนักเรียนม.ปลายอีกเนี่ยก็อาจจะแปลกๆถ้าเป็นแบบว่ามหาลัยอ่ะอันนี้ก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับรูปปกนะครับผมมีการอัปเดตในเพจแล้วเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากกว่า หนึ่งพัน เมนต์อีกคือเยอะมากๆแล้วก็แอดมินเพจเนี่ยก็ตอบเหมือนเป็นเนโนะจริงๆนะครับได้มีการแบบอัปเดตกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเปิดเมนต์ด้วยว่าไม่ได้เจอกันนานตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก วันมีเวรกรรมอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้เด็กใหม่คนนี้ไหมคะแล้วก็ I'm back reset ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าแนนโนคนใหม่คนนี้เนี่ยน้องเบกกี้นะครับผมจะมาใน ใน character ที่หลอนๆโหดๆได้เท่ากับคิตตี้ชิชาไหมแต่อะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะครับรูปที่เราได้เห็นในงานเนี่ยจะเป็นเป็กกี้จริงๆไหมหรือว่าจะเป็นแค่ภาพ เอ ไอ เท่านั้นแต่ก็คล้ายมากๆเลยนะคล้ายน้องมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ล่าสุดนะครับผมทางเพจของต่างประเทศนะครับของ Netflix Daily Update นะครับก็ได้มีการอัปเดตว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับแนนโนเนี่ยเกี่ยวกับ Girl From Nowhere The Reset ในวันที่เจ็ดมีนาคมปีนี้แหละนะครับซึ่งก็แบบโหรวดเร็วมากๆอาจจะแบบว่ามาอัปเดตกันว่าการเดินทางต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแต่รูปภาพที่เขาเอามาลงในเพจนี้นะครับก็ยังเป็นคิตตี้ทิชาคนเดิมซึ่งเป็นรูปที่ถูกถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ซีซั่นที่สองแล้วแหละเพจ Netflix Daily Update นะครับผมไม่ใช่เพจทั่วไปนะครับเป็นเพจของ Netflix Update จริงๆซึ่งก็มีคนติดตามเนี่ยเกือบล้านเลยทีเดียวข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับเดือนมีนาวันที่เจ็ดเนี่ยรอติดตามกันได้ว่าแนวทางของ Girl From Nowhere เนี่ย The Reset มันจะไปในทิศทางไหนซึ่งผมคิดว่ามันยังขายได้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีคนสนใจซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพราะมันเป็นเหมือนแบบซีรีส์ที่ให้เราได้เห็นว่าคนที่ทำผิดเนี่ยจะโดนเวรกรรมในรูปแบบของแนนโนเนี่ยเล่นงานยังไงแต่ The Reset มันก็คงจะไม่ต่อจากซีซั่นแรกกับซีซั่นที่สองมั้งนะผมว่าหรือไม่ตัวของคิตตี้ชิชาเนี่ยอาจจะมาส่งต่อให้กับแนนโนคนใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวผมขอย้อนไปพูดถึงซีซั่นที่สองกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเขาทิ้งท้ายเอาไว้ยังไงใน อี พี สุดท้ายของซีซั่นที่สองและเป็นปลายเปิดเอาไว้ว่าจะต่อไปอีก
ย้อนไปใน อี พี ที่แปดนะครับผมในซีซั่นที่สองซึ่งเป็นตอนอวสานแนนโนะซึ่งมันก็ไม่ได้อวสานจริงๆอย่างที่ตอนนั้นบอกนะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะส่งไปต่อแนนโนะเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนใหม่ซึ่งก็ต้องบอกว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยจะมีตัวละครใหม่ที่ได้รับเลือดแนนโนะไปและเธอก็กลายมาเป็นซาตานเหมือนแนนโนะนะครับผมนั่นคือตัวละครของยูรินั่นเองและการเปลี่ยนไปของแนนโนะในซีซั่นนี้นะครับสามารถได้รับบาดเจ็บได้เลือดออกได้และอาจถึงขั้นตายได้ด้วยนะครับสาเหตุที่ทำให้แนนโนะนั้นเป็นแบบนี้เพราะแนนโนะเริ่มกลายเป็นคนที่มีหัวใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เธอนั้นได้ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่ในซีซั่นแรกนะครับเมื่อจิตใจของเธอเนี่ยได้มาตั้งคำถามว่าสิ่งที่เธอนั้นทำกับมนุษย์มันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าและสิ่งที่มนุษย์ทำมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายจริงๆไหมมันชั่วขนาดนั้นที่เธอจะไปทำลายชีวิตคนอื่นเลยหรือไม่เมื่อแนนโนะมีคำถามเหล่านั้นเกิดขึ้นร่างกายของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมและในตอนจบของซีซั่นที่สองนะครับจะเผยตัวละครใหม่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือจุนโกะเด็กหญิงน่าสงสารนะครับที่เธอเป็นผู้พิการเดินไม่ได้จุนโกะเนี่ยเป็นลูกสาวของครูหวานซึ่งเธอจะเปิดรับบริจาคให้คนเนี่ยเข้ามาบริจาคเงินให้กับจุนโกะซึ่งตรงนี้เนี่ยแนนโนะจะมองว่าครูหวานใช้ความน่าสงสารของจุนโกะเนี่ยเอาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง ซึ่งครูหวานก็จะฉีดยาอะไรบางอย่างให้กับจุนโกะอยู่ตลอดเวลาเพื่อบอกกับเธอว่าเป็นการรักษาให้อาการของจุนโกะนั้นดีขึ้นแต่สาเหตุที่แท้จริงที่ครูหวานเนี่ยต้องทำแบบนี้กับจุนโกะนะครับเพราะก่อนหน้านี้จุนโกะเธอไม่ใช่ผู้ที่เดินไม่ได้นะครับแต่เธอเนี่ยปกติเหมือนคนอื่นแต่ด้วยความที่ว่าตัวของจุนโกะเธอชอบศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะของมนุษย์นะครับจนถึงขั้นที่เธอเนี่ยหลงไหลเกี่ยวกับอวัยวะของมนุษย์มากถึงขั้นลองพิสูจน์กับมนุษย์จริงๆด้วยการจัดการกับเพื่อนของเธอหรือแม้กระทั่งครูประจำชั้นของเธอเองนะครับแต่คนเหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่บูลลี่จุนโกะทั้งนั้นนะครับเมื่อแม่ของเธอมารู้เข้าครูหวานจำเป็นต้องอำพรางศพเหล่านั้นที่จุนโกะนั้นจัดการให้กับเธอเมื่อจุนโกะได้มารู้ความจริงเพราะแนนโนจะมาแฉและเล่นงานครูหวานแต่ยูริกลับไปปั่นจุนโกะนะครับให้จุนโกะนั้นเข้าใจว่าแม่ของเธอเป็นคนทำกับเธอแบบนั้นเป็นคนฉีดยาให้กับเธอซึ่งยานั่นมันเป็นยาที่ใช้กับสัตว์นะครับมันเลยทำให้จุนโกะนั้นเดินไม่ได้นะครับผมหลังจากที่จุนโกะเนี่ยไม่ได้กินยาเข้าไปเธอก็ลุกขึ้นมายืนได้เหมือนเดิมและเธอก็โกรธมากที่แม่ของเธอนั้นทำกับเธอแบบนั้นนะครับหลังจากนั้นยูริก็ปั่นให้จุนโกะนั้นจัดการกับแม่ของตัวเองโดยที่ทั้งแนนโนและยูริเนี่ยก็มีความคิดเห็นต่างกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถตอบกับตัวเองได้ว่าสุดท้ายแล้วใครระหว่างแม่ลูกคู่นี้เนี่ยใครเลวกว่ากันจุนโกะที่เป็นปีศาจและจัดการกับมนุษย์ซึ่งเรียกได้ว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรโรคจิตเลยก็เป็นได้นะครับส่วนครูหวานผู้ที่ปกป้องลูกสาวในวิธีที่ผิดและทำกับลูกสาวของตัวเองแบบนี้แต่ในตอนที่จุนโกะนะครับเธอจะเข้าไปจัดการกับครูหวานแนนโนก็เข้ามาขวางเอาไว้ซึ่งตอนนี้นะครับแนนโนเนี่ยเธอไม่แน่ใจว่าการที่จุนโกะจะไปจัดการกับครูหวานเนี่ยมันถูกต้องหรือผิดกันแน่ซึ่งเมื่อแนนโนเนี่ยได้เข้าไปขวางเอาไว้ก็ทำให้เธอนั้นมีเลือดออกมากมายนะครับสร้างความดีใจให้กับยูริเป็นอย่างมากเธอเนี่ยน่าจะทำสำเร็จแล้วเหมือนตัวของยูริเนี่ยมาปั่นแนนโนะด้วยนะครับให้แนนโนะเนี่ยมีความสับสนในจิตใจของตัวเองและเมื่อสับสนมากๆจากลูกสาวซาตานเธอจะกลับกลายเป็นมนุษย์ครับที่มีชีวิตจิตใจขึ้นมาและก็อาจจะตายได้หลังจากนั้นนะครับผมครูหวานเนี่ยก็ใช้จังหวะที่แนนโนะเนี่ยเข้ามาขวางและหันมีดไปทางเธอจนสุดท้ายเนี่ยแนนโนะเธอก็ล้มไปพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็จะรู้ว่าแนนโนะเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกมีจิตใจเนี่ยเหมือนมนุษย์มากๆเมื่อเธอนั้นร้องไห้ได้จากความโศกเศร้าและก็เสียใจกับสิ่งที่เธอนั้นทำลงไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วจุนโกะก็จัดการกับแม่ของเธออยู่ดีซึ่งต้องบอกว่าจุนโกะเนี่ยเธอเป็นคนที่รักในการฆ่ามากๆนะครับหลังจากนั้นยูริเธอก็มาบอกกับแนนโนว่ามันหมดยุคของแนนโนไปแล้วหลังจากนี้เธอจะสร้างโลกของเธอขึ้นมาใหม่ด้วยการนำเลือดของซาตานเนี่ยเอาไปแพร่กับทุกคนเพื่อให้ทุกคนนั้นจัดการแล้วก็พิพากษากันเองนะครับเริ่มต้นด้วยการเธอเอาเลือดให้กับจุนโกะได้กินก่อนและเธอก็บอกลาแนนโนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมในตอนที่จุนโกะและยูริเนี่ยเดินจากไปน้ำตาของแนนโนก็ไหลออกมาซึ่งมีเลือดออกจากตาของเธอด้วยและหลังจากนั้นยูริและจุนโกะก็แยกย้ายกันออกไป ซึ่งทั้งสองคนนี้น่าจะแยกย้ายออกไปเพื่อจัดการกับมนุษย์ในวิธีของแต่ละคน และก็เผยแพร่เลือดของซาตานเนี่ยให้กับคนทั่วๆไปด้วยนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยแนนโนเธอยังนั่งอยู่บนขอบระเบียง เพื่อมองทั้งสองคนนี้แยกย้ายออกไป และก็ซีรีส์เนี่ยก็ได้ตัดจบไปนะครับผม จริงๆมันคิดได้หลายแบบนะครับผมในซีซั่นที่สองเนี่ย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะเป็นแผนของเนนโนะอยู่แล้วก็ได้ ที่ต้องการจะให้ยูริเนี่ยไปทำหน้าที่แทนเธอไปพิพากษามนุษย์ ซึ่งตัวของเธอเนี่ยอาจจะไม่ทำอะไรต่อไป ดูจากการที่เธอเพียงแค่นั่งมองจุนโกะแล้วก็ยูริแยกย้ายกันไปเท่านั้นเอง หลังจากนี้แนนโนะอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามองก็เป็นได้
แต่ก็อย่างที่บอกกันเอาไว้นะครับว่าในเมื่อเขาเปลี่ยนชื่อก็คิดว่าเรื่องราวที่จบลงในซีซั่นที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อในซีซั่นใหม่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ว่าซีซั่นที่สามแต่ใช้เป็นว่า The Reset นั่นเองอาจจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่กับนักแสดงคนใหม่ๆอันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับในวันที่เจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้ NETFLIX เนี่ยน่าจะมีการอัปเดตช่วงนี้อาจจะเป็นการวางแผนวางนักแสดงซึ่งมันจะมีหลายตอนไงก็ต้องมีนักแสดงร่วมเล่นในแต่ละตอนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแนวทางน่าจะคล้ายๆเดิมนะไปบุกตามโรงเรียนต่างๆอาจจะอิงจากข่าวปัจจุบันของประเทศเราก็ได้นะข่าวนักเรียนข่าวคุณครูอะไรแปลกๆหยิบมาทำเป็นหนังแล้วก็ไปให้กรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับข่าวเกี่ยวกับครูเนี่ยก็โด่งดังมากๆในช่วงนี้ด้วยก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับคนที่อยากฟังสปอยเด็กใหม่ The Series ใน อี พี เก่าๆเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากไปฟังกันในขณะที่กำลังรอซีซั่นใหม่อยู่นี้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ